เอ้ยอ๋อเฟิร์สไม่ไปนี่หว่าจะบอกว่าเฟิร์สล้างถ่าย ไม่อดเลยไอ้
ไม่ไปไม่ไป
เฟิร์สรู้ดีนี่หว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกำลังจะถ่ายเอาละ
ย่อง
มีคนย่องซ้าย
ย่องย่อง
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย แถวหยุดหนึ่งสอง เราได้ย่องคนใหม่ละ
บอกแล้วต้องมีรับน้อง ไม่เหลือ
เอ้า โอ้ ไกลป่ะสามเอ้ยอันนี้อันนี้สามใช่ไหม สองหอไกลป่ะ
ไม่ไกลเดินไปอีกนิดนึงก็ถึงละ
เอานี่ถ่ายวิดีโอ